Ocean Ground Bluebird 01สวัสดีครับ
Bluebird 01 go ahead.
Bluebird 01ครับ Charlie 152 we are from flight to Whiskey Point on above 1500 feet ครับ Squawk 4111 request taxi.
Bluebird 01 taxi line up runway 34 via Charlie.
34 via Charlie. โอเค flight control check ที่เราเช็คอย่างนี้เพราะว่าให้ดูว่ามันไม่มีสะดุดไม่มีอะไร คือถ้าเราเหมือนกับพอเลี้ยวปุ๊บแล้วมันขัดขัดเงี้ย แสดงว่ามันผิดปกติ
ค่ะ
โอเค Bluebird 01ครับ ready for departure.
Bluebird 01 runway 34 clear for takeoff.
Clear for take off 34 ครับ Bluebird 01 read your 3 broken มองไกลท้ายทางวิ่งไม่ต้องมองข้างใน
ค่ะ
ไม่ต้องสนใจอะไร มีความ control ผมหมดแล้ว กำแน่นแต่
กำแน่น
โยกตาม โอเค
โอเคค่ะ
โอเค speed alive 50 55 60 โอเค rotate ไม่ต้องกลัวต้นไม้ข้างหน้า มุมเราพอดี ที่รู้เพราะว่าพยายามดึงขึ้นให้พ้นยอดไม้ Bluebird 01ครับ now climb passing 300 feet ครับ turn right to Whiskey Point on above 1500 feet report when RTB.
Bluebird 01 12345.
อันนี้ตรงขาต้องขยับอะไรไหม
ไม่เป็นไร Radio 3ไม่ broken แล้ว กำแน่นเหมือนกำลูกไว้อะแต่ไม่ให้เขาเจ็บ
โอเค
เผื่อลูกวิ่งออกถนนใหญ่
เออวันนี้ลูกรออยู่นะคะเนี่ย
เอาจริงสิ เห็นขอบฟ้าไหม
เห็นค่ะ
เราเห็นขอบฟ้าเราก็รู้สึกว่ามันเอียงเราก็ปึ๊บ โยกไป ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่ามันจะอันตรายหรือมันจะเกินไป ถ้ารู้สึกกลัวตาย ก็คือกลัวตายก็อย่าทำแค่นั้นจบ ขับรถเร็วรถคันหน้าอย่างเงี้ย กลัวตายไหมกลัวเหยียบทำไงได้เหยียบเบรก
ใช่ค่ะ
เครื่องบินเราเลี้ยวเยอะกลัวเราเลี้ยวคืน สิ่งที่คุณหนึ่งสอนมาอยากรู้อะไรบ้าง โอเค HASEL check เดี๋ยว 2,000 คู่ 1,500 ครับขาดอีก 200 AFM flap up gear up landing light off SKL seat belt lock and adjust E engine instrument check on green on green on green check L local ไม่อยู่ในเมืองเหนือเขาหรือเข้าเมฆ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าเครื่องบิน stall ที่คุณหนึ่งสอนว่าหมดแรงยกเป็นยังไง โอเค ไม่ต้องกลัว เราบินด้วยกัน
ค่ะ
โอเค
จับตรงนี้ปกติใช่ไหม
จับปกติคลอกันปกติ อย่าฝืนอย่าอะไรพอ
ค่ะ ค่ะ
ปึ๊บ
ว้าว
60แก้แบงค์70แก้ pitch
โอเค
บินตรงมีระดับ altimeter stop VSI reverse engine instrument check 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 โอเค
โอ เค
power 2002เป็นไงน่ากลัวไหม
ได้อยู่ค่ะ
อยากทำอะไรลองเลี้ยว
เดี๋ยว
เห็นไหมรู้สึกเริ่มน่ากลัวยัง
ได้อยู่ค่ะ
โอเคงั้นก็เลี้ยวไป
ค่ะ ฟิลรถไฟเหาะหรือเปล่าคะเนี่ย
ใกล้เคียง คืนตรง เดี๋ยวพาไปทำรถไฟเหาะ
<laughs>
เราเห็นแนวคลองนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันแรกมันจะมีแนวพุ่มไม้ที่เราเห็นดำๆเนี่ย
ฮะ
เราบินไปซิแล้วเราดูซิว่ามันมีโรงงานสีน้ำเงินอยู่ไหม Bluebird 01ครับ RTB request join final 34
Uber 01 report final T4.
Report again final 34 low pass one time
ต้องเลี้ยวขวากลับถูกไหมคะ
ใช่
อันนี้แม่น้ำหรืออะไรคะเนี่ย
อันนี้ทะเลแล้ว
โอ้
อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ มหาชัยที่ว่าออกมาถ้าเลยไปทางนู้นก็เพชรบุรี
อ๋อ
จริงๆวันนี้อากาศไม่ค่อยดีไม่งั้นเราเห็นไอ้เขาวัง อากาศดีๆเห็นถึงเขา300 ยอดนะ
แต่ก็สวยนะคะเนี่ย
ใช่ จะได้เปรียบหน่อยคนที่มาบินก็คือแบบเห็นวิวสวยๆ
ค่ะ โชคดีค่ะ เจอหลังคาโรงงานสีฟ้าละ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราเลี้ยวไปทางโน้นเห็นไหมเห็นรันเวย์ยัง
โอเคกุ้งเห็นแล้วค่ะ
Bluebird 01ครับ final 34 low pass one time
Uber 01 runway 34 clear for low pass.
34 clear for low pass Bluebird 01ลองแต่งตัวบังคับเครื่องให้เข้าไปที่รันเวย์สิ เห็นไหมเราเลี้ยวเยอะไปเปิบ มันจะแบบดุกดิกดุกดิกหน่อย คือบางทีเราต้องแก้เรื่องลม แก้เรื่องโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ต้องขยับเหมือนตอนเรียนเลยอะค่ะ
ใช่เพียงแต่ว่าอันนี้มันมีน้ำหนักมือเราใช่ไหม มันก็เลยกลายเป็นว่าง่ายกว่า
ได้เหรอคะ
โอ้ง่ายกว่าบินซิมเยอะ
ค่อยลงแล้ว
คุณแม่นั่งกอดอกนะครับ
ค่ะ กอดอก
ตัวก็กอดอก ไม่ต้องคว้า โอเค
โอเคค่ะ ว้าว โอเคเลยค่ะ วู้
เป็นไง
โอเคค่ะ
Bluebird 01ครับ on right downwind 34 full stop.
Runway 34 clear to land.
34 clear to land.
ขอบคุณมากเลย สนุกมากค่ะ
Bluebird 01ครับโอเค left Bravo.
เหลืออีกสองคนก็ กันมืด เหรอคะ
ก็รีบขึ้นน่าจะทันอยู่ อุ้ยทัน เนี่ยดูถ้าประมาณหนึ่งฝ่ามือประมาณชั่วโมงหนึ่ง อันนี้อยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งกว่าพระอาทิตย์จะตก เนี่ยเทียบกับพระอาทิตย์กับขอบฟ้า ขอบคุณครับ
อ๋อ